ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน โดยเนื้อหาทั้งหมดที่จะนำมาเล่าให้ฟังนั้น อ้างอิงมาจากนิยายฉบับแปลไทย ซึ่งภาคนี้จะเป็นภาคที่สามนะครับ เราจะใช้โปรแกรมอ่านสังเคราะห์เสียงเป็นคนเล่าให้ฟัง หากทุกคนเข้าใจแล้วก็ไปรับฟังนิยายกันได้เลยครับ ตอนที่ยี่สิบห้า พันหลอม เห็นหรือยัง ทักษะพูดแรกของข้าก็คือคมมีด ข้าเสียเงินเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเพื่อให้ท่านผู้ปลุกวิญญาณช่วยเลือกวิญญาณภูตให้กับข้า วิญญาณภูตของข้าก็เป็นมีดเช่นกัน จึงหลอมรวมเข้ากับดวงจิตภูตของข้า คมมีดของข้าสามารถทำลายได้ทุกสิ่ง ถังวูหลินขมวดคิ้วเล็กน้อย ทำไมเจ้าช่างพูดมากเสียจริง ว่านหยุนเชาถลึงตาโต ถึงขั้นนี้แล้วเจ้ายังกล้าว่าข้าพูดมากอีกหรือ ข้าแค่กลัวว่าจะทำให้เจ้าได้รับบาดเจ็บรีบยอมแพ้เสียเถอะ แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไปไม่เช่นนั้นเจ้าอาจต้องเจ็บตัวเพราะคมมีดของข้า เขาพูดพลางพลิกมือแล้วเหวี่ยงแขนออกไป เมื่อคมมีดตัดผ่านต้นไม้ ก็ทำให้ต้นไม้ต้นเล็กที่ใหญ่ประมาณขอบปากถ้วยถูกฟันขวางจนขาด แววตาของถังวูหลินนิ่งสงบ ต้นไม้ก็มีชีวิตเช่นกัน อยู่ดีๆทำไมต้องไปฟันจนขาดด้วย ว่านหยุนเชาเหมือนกำลังจะกล่าวอะไรต่อ ก็เห็นวงแหวนที่มีแสงสีขาวปรากฏและลอยขึ้นจากเท้าของถังวูหลินเช่นกัน หญ้าสีฟ้าที่มีลักษณะเป็นเถาวัลย์จำนวนมากงอกออกมาจากฝ่ามือของเขา หญ้าสีฟ้าที่มีลักษณะเหมือนเถาวัลย์เหล่านี้ไม่ได้พุ่งใส่เขาโดยตรง แต่กลับลอยตัวขึ้นบนท้องฟ้า จากนั้นเสียงร้องดังลั่นจนระคายหูก็ดังขึ้นกลางป่าผืนเล็กแห่งนี้ เปียะ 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 อุ้ย เจ็บเหลือเกิน ถังวูหลิน เจ้าโกงนี่นา ถ้าแน่จริงก็เข้ามาใกล้ๆข้าสิ เปียะ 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 อุ้ย อุ้ย ข้ายอมแพ้ ข้ายอมแพ้ก็ได้ หญ้าสีฟ้าของเจ้าใช้แบบนี้ได้ด้วยหรือ เมื่อทั้งสองคนเดินออกมาจากป่าเล็กผืนนั้น ว่านหยุนเชาก็มีสภาพหน้าบวมและเขียว บนตัวก็เต็มไปด้วยร่องรอยจากการถูกแส้ฟาด ถังวูหลินยังไม่สามารถควบคุมหญ้าสีฟ้าของตนได้ดีสักเท่าไหร่ หลายวันมานี้เขาตามหาหน้าเอ๋อมาโดยตลอด เขาละเลยแม้แต่การฝึกสมาธิไปบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบกับการที่เขาจะควบคุมให้หญ้าสีฟ้าฟาดลงไปยังตัวว่านหยุนเชาโดยตรง ทั้งคู่ต่างก็ยังเด็ก ยังไม่รู้จักทักษะการต่อสู้อะไร หญ้าสีฟ้าแสดงให้เห็นถึงจุดเด่นที่ยิ่งยาวก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น คมมีดบนมีดสั้นของว่านหยุนเชาก็ออกห่างจากตัวเขาไม่ได้ ตัวเขาเองก็ไม่มีทักษะการต่อสู้ ผลการต่อสู้ในครั้งนี้จึงสามารถคาดเดาได้ไม่ยาก ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เมื่อมีทักษะภูตแล้ว ข้าควรจะต้องสู้เจ้าได้ถึงจะถูกสิ ว่านหยุนชาวโวยวายกับถังวูหลินที่บัดนี้กำลังพยุงเขาอยู่ ถังวูหลินกล่าวอย่างอารมณ์เสีย อาจารย์หลินเคยบอกแล้ว ว่าดวงจิตภูตของเจ้านั้นเหมาะกับการสู้ประชิดตัว เหมาะที่จะเอาดีทางสายโจมตีเร็ว เจ้าอ้วนถึงเพียงนี้ จะเร็วยังไง ว่านหยุนชาวกล่าวอย่างไม่ยอมแพ้ แล้วเมื่อกี้นี้คมมีดของข้าฟันโดนหญ้าสีฟ้าของเจ้าแล้ว ทำไมถึงฟันไม่ขาดละ ถังวูหลินกล่าว นี่เป็นลักษณะพิเศษของหญ้าสีฟ้าของข้า ก่อนที่พลังวิญญาณของข้าจะหมดลงเจ้าฟันไม่ขาดหรอก ว่านหยุนเชาเงยหน้าแล้วตะโกนขึ้นฟ้า ข้าจะลดน้ำหนัก ข้าจะต้องโจมตีเร็วให้ได้ ถังวูหลินกล่าว คืนนี้ที่บ้านเจ้ากินอะไรกัน รู้สึกเหมือนจะเป็นขาหมู หลังจากที่ส่งว่านหยุนเชาที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกลับถึงบ้านแล้ว ถังวูหลินก็รีบมุ่งหน้ามาที่ห้องทำงานหมางเทียน สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจ คือวันนี้หมางเทียนมารอเขาอยู่ในห้องตีเหล็กของเขา อาจารย์ ถังวูหลินกล่าวทักทายหมางเทียนด้วยความเคารพ นับตั้งแต่วันที่เขาได้รู้ว่าอาจารย์ของเขาเป็นผู้ใช้ภูตระดับอาจารย์ภูตสี่วงแหวนที่แข็งแกร่งเป็นต้นมา เขาก็เคารพนับถือหมางเทียนยิ่งขึ้นกว่าเดิม หมางเทียนพยักหน้าและกล่าว เรียนจบแล้ว ถังวูหลินกล่าว อืม เรียนจบแล้ว หมางเทียนกล่าว เจ้าจะเข้าเรียนโรงเรียนขั้นกลางที่เมืองตงไห่ใช่ไหม ถังวูหลินกล่าว ใช่แล้ว ข้ากำลังจะบอกท่านว่าเมื่อข้าไปเข้าเรียนที่เมืองตงไห่แล้ว ก็จะไม่ได้เรียนตีเหล็กกับท่านแล้ว หมางเทียนกล่าวอย่างเรียบเฉย ข้าเพียงแค่ชอบความสงบของที่นี่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่ไปจากที่นี่ ความจริงงานที่พวกเรารับมาทำล้วนมาจากเมืองตงไห่ เจ้าจะหยุดเรียนการตีเหล็กกลางคันไม่ได้ ข้ามีห้องทำงานที่เมืองตงไห่เช่นกัน ไว้ข้าจะให้ห้องตีเหล็กเจ้าหนึ่งห้อง แล้วข้าจะคอยไปให้คำชี้แนะเจ้าเป็นระยะระยะ ถังวูหลินรู้สึกอุ่นใจขึ้นทันใด อาจารย์ท่าน หมางเทียนจ้องมองถังวูหลินด้วยแววตาเป็นประกาย เมืองตงไห่เป็นเมืองใหญ่ที่แท้จริง ไม่ได้เป็นอย่างเมืองอ้าวหลาย ก่อนที่เจ้าจะไป เจ้าต้องผ่านบททดสอบของข้าให้ได้เสียก่อน ไม่เช่นนั้นแล้ว เจ้าก็จะไม่มีสิทธิ์ในการเรียนตีเหล็กกับข้าที่เมืองนั้น บททดสอบ ถังวูหลินทำหน้ามึนงง อาจารย์ บททดสอบอะไรหรือ หมางเทียนแววตาเป็นประกาย พันหลอม ถังวูหลินกล่าวด้วยความดีใจ อาจารย์ในที่สุดท่านก็ยอมสอนการตีเหล็กพันหลอมให้ข้าแล้วหรือ หมางเทียนพยักหน้า หลังจากที่เจ้าหลอมรวมกับวิญญาณภูตแล้ว กำลังของเจ้าก็เพิ่มมากขึ้นอีก น่าจะสามารถตีเหล็กพันหลอมได้แล้ว ขอเพียงเจ้าทำการตีเหล็กพันหลอมสำเร็จหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าเจ้าผ่านการทดสอบของข้าแล้ว ในขณะที่เขากล่าวสิ่งเหล่านี้ ในใจเขาก็มีความรู้สึกแปลกประหลาด เขายังจำได้อย่างแม่นยำ ว่าในตอนที่ตนเองเริ่มเรียนการตีเหล็กพันหลอม ก็มีอายุ สิบห้า ปีแล้ว ระดับพลังวิญญาณก็สูงกว่าขั้นที่ ยี่สิบ เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น ดวงจิตภูตของเขาก็คือ ค้อนแห่งพสุธา ที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังอยู่แล้ว เมื่อเขาตีเหล็กพันหลอมสำเร็จตอนอายุ สิบห้า ปี ก็ถูกยกย่องให้เป็นอัจฉริยะในแวดวงการตีเหล็ก น่าเสียดาย อาจารย์ เราจะเริ่มกันเลยหรือเปล่า เสียงตื่นเต้นดีใจของถังวูหลินทำให้หมางเทียนสะดุ้งตื่นจากห้วงความทรงจำในอดีต ช้าก่อน ข้าจะพาเจ้าไปทดสอบกำลังของเจ้า หลายวันมานี้เจ้าทำอะไรพลาดไปหลายชิ้น สาเหตุหนึ่งเป็นเพราะเจ้าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ส่วนอีกสาเหตุหนึ่ง ก็เพราะเจ้ามีปัญหาในการควบคุมกำลังของตนเอง หมางเทียนเฝ้ามองเขาอย่างเงียบๆ จึงรู้ถึงต้นเหตุของปัญหาของลูกศิษย์ ใช่แล้ว ไม่ใช่เพียงแค่หมางเทียน ตัวถังวูหลินเองก็พบว่ากำลังของตนเองมีปัญหาเช่นกัน หลังจากที่หลอมรวมดวงจิตภูตในวันนั้น เขาออกแรงเหวี่ยงแขน ก็จะเกิดเสียงดังในอากาศ กำลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นเพราะเขาตามหาหน้าเอ๋อมาตลอด บวกกับความเสียใจที่หน้าเอ๋อจากไป ตัวเขาเองจึงไม่ได้คิดเรื่องนี้ต่ออีก ตอนนี้เมื่ออาจารย์เตือนเรื่องนี้ เขาจึงได้ย้อนนึกขึ้นมา ก็นั่นนะสิ หลายวันมานี้ตอนทำอะไร ความผิดพลาดในหลายๆครั้งก็เกิดจากการใช้กำลังมากเกินไป หมางเทียนพาถังวูหลินมายังห้องตีเหล็กของตนเอง ห้องของเขาดูจะยุ่งรุงรังกว่าห้องของถังวูหลินมากทีเดียว เขาหาอุปกรณ์ที่ใช้วัดระดับกำลังในการตีเหล็กจากกองอุปกรณ์ที่วางรวมกันอย่างระเกะระกะ เครื่องวัดระดับกำลัง อุปกรณ์ประเภทนี้มีโครงสร้างไม่ซับซ้อน แต่ต้องใช้ความประณีตสูงมาก ถึงจะสามารถวัดระดับกำลังของช่างตีเหล็กได้อย่างแม่นยำ อุปกรณ์วัดระดับกำลังประกอบด้วยสองชิ้นส่วน ชิ้นที่อยู่ด้านล่างคือฐานรูปทรงสี่เหลี่ยม ข้างบนมีแท่งทรงกระบอก ข้างหลังเป็นแท่งโลหะสูงกว่าสองเมตร บนแท่งโลหะมีหลอดประหลอดเส้นเล็กยาวอยู่ ในการวัดระดับกำลังของช่างตีเหล็กนั้น พวกเขาเพียงแค่ใช้ค้อนตีเหล็กตีแท่งโลหะข้างล่าง แล้วหลอดประหลอดก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามแรงตีนั้น และความสูงของประหลอดจะบ่งบอกถึงกำลังของแรงตี ค้อนตีเหล็กที่ใช้ในการทดสอบถูกกำหนดให้มีน้ำหนักหนึ่งร้อยจินเป็นมาตรฐานสากล เครื่องวัดระดับกำลังจะหักกำลังที่เกิดจากตัวค้อนตีเหล็กเอง ตั้งแต่ถังวูหลินมาทำงานที่ห้องทำงานหมางเทียน เขาก็ต้องวัดระดับกำลังทุกปี ตอนที่เขาวัดระดับกำลังเป็นครั้งแรก กำลังการตีของเขาสูงถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม ในขณะนั้นเขาเพิ่งมีอายุเจ็ดปี เมื่อเขาอายุได้แปดปีก็เพิ่มขึ้นเป็นสองร้อยกิโลกรัม ถึงแม้ว่ากำลังที่วัดออกมานั้นจะเกี่ยวโยงกับความเคยชินที่เกิดจากการใช้ค้อนตีเหล็กเป็นอย่างมาก แต่การที่เขามีกำลังมากถึงเพียงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจยิ่งนัก เขายังไม่ได้ทำการวัดระดับกำลังตอนอายุเก้าปี วันนี้ถือว่าเป็นการวัดกำลังไปในตัวเลย เริ่มเลย แขนข้างซ้ายก่อน หมางเทียนยื่นค้อนตีเหล็กที่ใช้ในการทดสอบให้กับเขา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร สามารถรับฟังได้ในตอนหน้านะครับ